สวัสดีเช้าวันใหม่ พามาดูผลไม้ ผลไม้บ้านนอก ไอ้อย่างดกเลย ดกเป็นกองๆ เลยเนี่ย ดูดิ ปีนี้สองรอบแล้ว เอ้ย สามรอบแล้วนะ เชอร์รี่ ทุกช่อเลย สะออน โอ้ คนที่อยากกินคือไม่มาเอาบัดนี้ นู่น หล่นเต็มเลย หล่นกระดินก็เต็มเลย เป็นกองเลย เป็นผลไม้ที่ถ้าเองเก็บไว้น่ะ ถ้าใส่ตู้เย็นไว้จะได้กินอีกวันสองวัน ถ้าเกิดไม่ใส่ตู้เย็นไว้ มันอะไรนะ มันเป็นน้ำหมดอ่ะ มันช่ำ มันเก็บไว้ยาก กินกับพริกเกลืออร่อย ดูที่ เป็นกองเลย น่ะ กิ่งเดียวได้นี่ อันนี้กิ่งเดียวเลยนี่ ดกจริงๆ นะ ดูข้างบน ดู เป็นกองๆ เลย ไม่อยากให้มันหล่นเลย สะออนมัน ดู ข้างบน ดูหน้า ซูมดูดิ เนี่ย เป็นกองเลย ไม่ได้ไปถ่ายฝั่งนู้น นู่น ใครอยากกินมาเอาเองเด้อ